สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโออีกครั้งนะครับ หากใครที่มีอายุมากหน่อยนะครับ ได้ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่ช่วงประมาณปลายยุค 90 เลยนะครับ น่าจะเคยได้ใช้ตัว Software Crack กันมาไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าพวกแผ่นผีซีดีเถื่อนโปรแกรม Crack อะไรพวกนี้นะครับ มันมีอยู่เต็มท้องตลาดไปหมดยันว่ามันมีแผ่นผีซีดีเถื่อนเนี่ยขายกันแบบช่ำๆแบบโจ่งแจ้งสุดๆเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะที่ห้างที่ขึ้นต้นด้วย P ลงท้ายด้วย P นะครับในสมัยนั้นเนี่ยนะก็คือแบบขายกันเยอะมากแล้วจนทำตอนนั้นเราเด็กๆอ่ะเราเข้าใจว่าอ๋อไอเชี่ยพวกนี้คือแม่งคือของแท้เว้ยแบบไอเชี่ยเด็กมึงก็หลอกเด็กได้ลงคอแม่งเอ้ยอะดีว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องพวกนี้นะครับมันก็เพลาๆลงไปเยอะมากนะครับทำให้วันนี้นะครับเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับว่าการ crack ซอฟต์แวร์พวกนี้ที่เขาทำกันเนี่ยเขาทำกันยังไงครับก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าในโปรแกรมที่เราเนี่ยได้มาติดตั้งนะครับก็คือสมมุติว่าเราซื้อซอฟต์แวร์จากผู้ผลิตซอฟต์แวร์มาเนี่ยไอตัวซอฟต์แวร์ที่เราได้มาติดตั้งนะครับมันเป็นตัวโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์ที่ผ่านการ compile มาแล้วนะครับกลายเป็น executable file มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งภายใน executable file ตรงนี้นะครับมันจะเป็นอยู่ในรูปแบบของลักษณะของตัว machine code เลขฐาน2นะครับสำหรับให้เครื่องเนี่ยอ่านแล้วก็ execute ได้เนาะซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาไฟล์ที่มี machine code ตัวนี้แหละครับไปอ่านแล้วก็ทำการแก้ไขได้ เราเนี่ยเรียกการกระทำนี้ว่าการทำ reverse engineering นะครับซึ่งถ้าเราจะให้คนไปนั่งอ่าน machine code เลย มันก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับทำให้มันต้องมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่เข้ามาช่วยเหลือเราได้นะครับ สิ่งนั้นคือสิ่งที่เรียกว่า disassembler ครับ มันทำหน้าที่ในการแปลง machine code ให้กลายเป็น source code ในภาษา assembly ที่น่าจะอ่านได้ง่ายกว่า machine code อย่างแน่นอนนะครับ หรือจะเป็นพวก decompiler นะครับที่ทำหน้าที่ในการแปลง machine code ให้กลายเป็น source code ในภาษาที่อ่านได้ง่ายขึ้นอย่างตัว C และ C++ นะครับ นอกจากนี้นะครับไอโปรแกรมพวกนี้เนี่ยมันยังมาพร้อมกับพวก debugging tools นะครับที่ทำให้เราสามารถจะสร้าง breakpoint หรือว่าอ่านค่าบน memory ได้แบบทะลุปรุโปร่งมากๆ เพื่อทำให้เราสามารถที่จะตรวจสอบการทำงานของโปรแกรมได้แบบละเอียดยิบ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 เลยนะครับ ตัวอย่างของ Toolkit ที่เราใช้งานกันในกลุ่มนี้นะครับ คือพวก Ghidra นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านถูกไหมนะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นด้านบนนะครับ มันจะเป็นเครื่องมือชุดเครื่องมือสำหรับการทำ Software Reverse Engineering หรือว่า SRE นะครับ ที่ดูแลโดย NSA ครับ ใช่ครับ NSA ที่พวกแกกำลังคิดถึงของฝั่งอเมริกานั่นแหละครับ เออ ภายใน Toolkit ตัวนี้ครับ มันเหมือนกับเป็น Swiss Army Knife แบบสำหรับการทำ SRE เลยครับ คือมันมีทุกอย่างให้เราใช้ครบจริงๆตั้งแต่พวก disassembly assembly decompiler graphing แล้วก็ scripting นะครับ คือมันมีของให้เราใช้เยอะมากนะครับ ซึ่ง ไอ้เครื่องมือพวกนี้นะครับ ที่เราเนี่ยใช้ในการเช็คในการดัดแปลงเพื่อ bypass ระบบการตรวจสอบ license ครับ หรือแม้กระทั่งว่าผมทำงานกับพวก malware อย่างเงี้ยครับ เราพยายามจะ crack malware อย่างเงี้ย เราก็จะใช้พวก disassembler หรือว่าตัว decompiler นี่ครับมาdisassembly หรือว่า decompile ตัว malware อะไรพวกนี้ก็ ใช้งานในลักษณะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเค หลังจากที่เรารู้เครื่องมือสำหรับการทำงานแล้วนะครับ เราจะต้องมาทำความเข้าใจกันว่า โปรแกรม ตรวจสอบ license เนี่ยมันคืออะไร และมันทำงานอย่างไรนะครับ โปรแกรมสำหรับการตรวจสอบ license เนี่ยเป้าหมายของมันง่ายมากครับ คือมันทำให้ผู้ที่ได้รับอนุญาตสามารถใช้ซอฟต์แวร์ได้ และป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่ได้รับอนุญาตใช้งานซอฟต์แวร์ได้นะครับ หลักการการทำงานพื้นฐานที่สุดเนี่ยน่าจะคล้ายกับการที่เรารับ license ด้วยวิธีการบางอย่างเข้ามาใช่ไหมครับ แล้วก็รันคำสั่งสำหรับการเช็ค หาก license มันถูกต้องก็ควรที่จะปลดล็อกให้ผู้ใช้สามารถเข้าไปใช้งานโปรแกรมได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าเราเนี่ยสามารถที่จะ bypass หรือเปลี่ยนผลการทำงาน หรือว่าผลการตรวจสอบ license นี้ได้เนี่ยก็จะเท่ากับว่าเราสามารถที่จะ crack ซอฟต์แวร์ตัวนั้นได้สำเร็จนั่นเองใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะมีท่าหลาย ๆ อย่างที่เราเนี่ยใช้ในการตรวจสอบ license ทั้งแบบออฟไลน์แล้วก็แบบออนไลน์นะครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าในสมัยก่อนที่อินเทอร์เน็ตมันยังไม่แพร่หลายมากเนี่ย เราก็มักจะใช้วิธีการแบบออฟไลน์กัน ซึ่งผมบอกเลยว่ามันเป็นวิธีที่ล้ำลึกและโคตรโหด โคตรแซ่บโคตรมันสุดไปเลยนะครับ โคตร engineering นะครับ ไว้มีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องนี้แบบละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอยกตัวอย่างวิธีการที่คิดว่าน่าจะง่ายที่สุด แล้วก็หลาย ๆ โปรแกรมที่โดน crack กันอย่างรวดเร็วเนี่ยมักจะโดนกันนะครับ ก็คือ โปรแกรมบางตัวเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า free trial ครับ หรือก็คือการให้เราทดลองใช้ในช่วงระยะเวลาใดเวลาหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะเฮ้ยตัดสินใจซื้อโปรแกรมตัวนี้เช่น 30 วัน 90 วันอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง logic อย่างง่ายก็คือถ้าเรากด start free trial มันจะทำการบันทึกวันและเวลาที่เรากดเริ่มลงไปใช่ไหมครับ และเวลามันเช็คเราเปิดโปรแกรมมันจะเช็คใช่ไหมครับ มันก็จะเอาวันที่และเวลาปัจจุบันไปหักลบกับวันที่ที่เราบันทึกไว้ หากส่วนต่างของมันเนี่ยน้อยกว่าวันที่กำหนดไว้ เช่น 30 วัน 90 วันเนี่ยครับ มันก็จะให้โปรแกรมเนี่ยใช้งานได้ใช่ปะหรือถ้าไม่ก็จะให้ เราเนี่ยไปใส่ license ใช่ไหมครับ ซึ่งวิธีการ bypass เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายวิธีการมากๆใช่ไหมครับตั้งแต่การเขียนเงื่อนไขครอบเข้าไปเลย เพื่อไม่ให้มันเช็ควันที่ก็จบใช่ไหมครับ หรือจะเป็นการเพิ่มบรรทัดหลังจากที่มันรับวันที่เข้ามา แล้วก็มีการแบบ modify memory ตรงนี้ในการเปลี่ยนปี หรือว่าอาจจะเป็นการเข้าไปเปลี่ยนผลลัพธ์หลังจากการที่มันหาระยะของวันที่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ เราจะเห็นได้ว่าการตรวจสอบอะไรแบบนี้บนฝั่ง client เนี่ยหรือว่าฝั่งเครื่องเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก แล้วก็จะป้องกันให้มันโดนโกงได้ค่อนข้างยากมากๆใช่ไหมครับ แต่ถึงเราจะพูดว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเล่นแร่แปรธาตุแปลงข้อมูลหรือว่า bypass วิธีการได้ขนาดนี้เนี่ย เอาจริงๆป่ะคือมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นซะทีเดียวครับ เพราะว่าคนที่เขาคิดวิธีการป้องกันเนี่ยเขาก็คิดเหมือนพวกแกนั่นแหละครับเขาก็เลยคิดวิธีการป้องกันขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ วิธีการหนึ่งที่เราทำกันเพื่อป้องกันการโดน Software Reverse Engineering นะครับคือการทำสิ่งที่เรียกว่า Code Obfuscation นะครับหรือคือการทำให้โค้ดในตัวของเราเนี่ยมันอ่านได้ยากมากๆครับทำให้เหมือนกับเป็นการแบบเขาเรียกว่าถ่วงเวลาไว้คือกว่าจะแก้กว่าจะหาได้เนี่ยมันก็จะใช้เวลานานกว่าที่มันควรจะเป็นนะครับ ตัวอย่างของ Code Obfuscation Tools นะครับที่เราใช้งานกับภาษา Python นะครับคือพวก PyArmor อะไรเงี้ยครับแต่สำหรับภาษาอื่นๆนะครับก็จะมีตัวเลือกให้เราใช้งานแบบโอ้เยอะแยะตะแปะไก่ไปหมดเลยนะครับ แต่อย่างที่เราบอกนะครับว่าการที่เราเอา logic ของการเช็ค license เนี่ยไปใช้บน client หมดเลยเนี่ยคือมันเสี่ยงที่จะถูกโกงได้มากกว่าแบบมากๆใช่ไหมครับทำให้ในสมัยใหม่ขึ้นมาเนี่ยที่ทุกคนเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตกันหมดนะครับเขาก็ทำการย้าย logic ทั้งหมดนี้ไปอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของผู้ผลิตซอฟต์แวร์แทนครับ ดูเหมือนปัญหานี้จะจบ เพราะว่าแกน่าจะไม่สามารถที่จะไปแก้ logic ของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ได้คือแกถ้าจะทำงั้นแกต้องไปแฮ็กเซิร์ฟเวอร์ไปเลยเว้ย คือมันยากมากใช่ไหมครับ แต่แม่งก็ยังหาวิธีกันจนได้ครับ ง่ายมากๆครับ งั้นเราทำตัวเป็นเซิร์ฟเวอร์ให้ไอโปรแกรมตรวจสอบ license เนี่ยเข้าไปคุยเว้ย แล้วตอบว่าผ่านก็จบเว้ย ก็ได้เหรอวะ มาเลยทำการ reverse engineer ครับ ด้วยการไปนั่งเช็คเลยเว้ยว่าไอโปรแกรมอ่ะมันถามอะไรเซิร์ฟเวอร์ แล้วเซิร์ฟเวอร์มันตอบอะไร แล้วทำเซิร์ฟเวอร์ปลอมๆขึ้นมา หลอกให้โปรแกรมอ่ะเข้าไปคุยซะเลยเว้ย ตัวอย่างที่ดีที่ใช้วิธีการนี้นะครับ ก็คือ Product จากฝั่ง Microsoft อย่าง Windows และ Office นะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าซอฟต์แวร์อย่าง Windows เนี่ยครับ มันจะต้องรองรับการทำงานในหลากหลายสถานการณ์มากๆ เช่น การนำไปใช้งานในองค์กรที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนมาก ถ้าจะให้ IT เอา license ไปใส่ ในเครื่องแต่ละเครื่องมีเป็นพันเครื่อง แล้วต้องยืนยันกับ Microsoft ทีละเครื่องทีละเครื่องก็ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหมครับ เลยทำให้มันต้องมีสิ่งหนึ่งที่ Microsoft สร้างขึ้นมานะครับ เรียกมันว่า KMS ครับ ใครที่ ใช้งานไอ้พวกนี้อยู่นะครับ ก็น่าจะเริ่มคุ้นๆใช่ไหมครับ KMS เนี่ยมันย่อมาจากคำว่า Key Management Service นะครับ หลักการง่ายๆก็คือองค์กรจะทำการสร้าง KMS Server ขึ้นมานะครับ เพื่อให้เครื่องในองค์กรนะครับ เข้ามาดึง key หรือว่า license นะครับ แล้วก็ทำการ activate product แล้วก็ใช้งานได้เลย ซึ่งมันก็อาจจะมีการยืนยันตัวตนผ่านตัว identity management เช่นพวก Active Directory อะไรเงี้ยครับ นั่นทำให้ IT เนี่ยไม่จำเป็นต้องวิ่งใส่ license เครื่องในบริษัท และไม่ต้องกลัวเลยครับว่าจะมีคนเอา license ของบริษัทเนี่ยแอบไปใช้งานข้างนอกด้วย เพราะว่าเครื่องจะต้องทำการเชื่อมต่อ KMS Server ทุก 180 วันเพื่อยืนยันตัวตนด้วยนะครับ นั้น สิ่งที่มันทำก็คือ ง่ายมาก งั้นมึงก็เอา KMS Server มารันในเครื่องของเราซะเลยสิ คือหลังจากที่เรากด start นั้นไปแล้วนะครับ มันจะทำการติดตั้ง local KMS Server เข้าไปในเครื่องเราครับ จากนั้นนะครับ มันจะไปเรียก activation service แล้วก็บอกว่า เฮ้ย แก KMS Server ที่แกต้องไปอ่านน่ะคือ ที่นี้นะ ซึ่ง พอมันไปอ่านใช่ไหมครับ มันก็จะติดตั้งคีย์อะไรก็ได้ แล้วมันก็ตอบว่าผ่านทันทีทำการ activate product ก็คือเรียบร้อยเลย แล้วพอถึง 180 วันที่มันจะต้องเชื่อมต่อกับ KMS Server ใหม่ อ่ะ แม่งก็ง่ายแล้ว เพราะว่าไอ้ KMS Server ที่แกไปหลอกมันอ่ะ มันก็รันอยู่ในเครื่องของแกนั่นแหละครับ หลักการนี้นะครับ มันเป็นช่องโหว่หนึ่งที่โดนเอามาใช้สำหรับการ crack ซอฟต์แวร์กันแบบเยอะมากๆนะครับ สุดท้ายแล้วหลักการพื้นฐานของมันทั้งหมดนี้ก็คือว่า มันคือการที่เราไปพยายามไปหลอกโปรแกรมว่า เฮ้ย มัน activate ผ่านนะ แค่นั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ license server ที่ทำการ reverse engineering มา หรือกระทั่งการไปหลอกผลในโปรแกรมตอน activate แล้วก็ตามนะครับ วิธีการที่เราเล่าได้ขนาดนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่ามันเป็นวิธีที่มันมีการแก้ไข มันมีการเปิดข้อมูลออกมา แล้วก็มีการป้องกันไปหมดแล้วครับ แต่เราเนี่ยอยากจะมาเสนอวิธีการที่โคตรโหด โคตร modern แล้วก็สามารถสร้างความชิบหายให้กับ Product ได้ชัดๆเลยนะครับ คือโปรแกรมป้องกันอย่าง Denuvo ครับ ที่ตอนนั้นน่ะเกมที่ชื่อว่า Callisto Protocol นะครับ ออกมาแล้วเขาก็เลือกใช้ DRM ของตัว Denuvo นะครับ คือมันเข้ามาช่วยป้องกันจนสร้างความชิบหายครับทำให้ performance ของเกมที่มันกินเครื่องอยู่แล้วอ่ะเละแบบหนักมากๆครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไปเกือบปีอ่ะคือคนด่าเป็นเกือบปีอ่ะกว่านักพัฒนาจะยอมเอา patch ที่เอา Denuvo ออกไปอ่ะเลยมีคนทำคลิปเปรียบเทียบออกมาครับ คือเราจะเห็นได้เลยว่า เครื่องเดียวกันแค่เอา Denuvo ออกไปอะ frame rate มันแบบต่างกันเยอะมากๆนะครับ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ Denuvo มันกิน performance ได้แบบแย่มากๆนะครับ คือวิธีการที่มันใช้เนี่ย คือเรียกได้ว่า extreme มากๆ แล้วคนที่ทำ Callisto Protocol เนี่ย เลือกใช้ทุกโมดูลของมันเรียกได้ว่าแม่งมีกี่วิธีบนโลกอะ คือมึงใช้หมดเลยพร้อมๆกันเว้ย ตั้งแต่การทำ authenticate ที่ต้องเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ มีการ generate key pair ระหว่างตัวฮาร์ดแวร์กับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับจนไปถึงการป้องกัน reverse engineering ด้วยการใส่พวก anti debugging ตัว obfuscation นะครับ แล้วก็ยันไปถึงการ visualize hardware layer ขึ้นมาเพื่อป้องกันแกแบบเข้าไปเสียบๆดูอะ แล้วก็ยังมีการตรวจสอบแบบ license ที่ปกติแล้วอะโปรแกรมต่างๆ มันจะตรวจสอบ license แค่ตอนเริ่มโปรแกรมใช่ไหมครับ แต่อันนี้ไม่เว้ย แม่งเช็คแทบตลอดเวลาที่มึงจะรันเลยอะ ยันกระทั่งว่า มันน่ะใช้ software driver เลยครับ ที่มันรันอยู่บน kernel mode นะครับ เพื่อมอนิเตอร์การทำงานของโปรแกรมสำหรับความพยายามที่เราอาจจะเขียน hook หรือว่า backdoor เข้าไปเพื่อ bypass ครับ หลักการของการทำ software driver ครับ มันจะคล้ายๆกับตัว Falcon Driver บนตัว CrowdStrike นะครับ แล้วก็พวก kernel level anti cheat นะครับ ที่อยู่ในพวกระบบป้องกันการโกงเกมเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ไอ้พวกวิธีการแบบพีพวกนี้ครับ มันเป็นเหตุผลที่แบบทำให้เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรันเกมอ่ะมันถึง performance แย่ขนาดนี้ แล้วพอมันเอาตัว Denuvo ออกปุ๊บ performance แม่งแบบพรุด ขึ้นมาเลยเว้ย คือมึงใช้กันแบบ วิธีการโหด มากๆนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งนะครับของการทำระบบเพื่อที่จะป้องกันพวกการปลอมแปลงซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับ คืออย่างที่เราชอบพูดเสมอนะครับว่างานทางด้าน Cyber Security เนี่ยมันคือแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับเล่นแมวจับหนูตลอดเวลาครับ คนนึงออกวิธีป้องกันออกมา มันก็จะมีคนที่ crack ได้อยู่แล้ว และคนออกวิธีก็พยายามคิดวิธีใหม่มาเรื่อยๆ วนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หน้าที่ของเรานะครับก็คือมารอดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ไว้เดี๋ยวเราไปเจอวิธีการใหม่ๆ สนุกๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โอเค คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างนั้นนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย